Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นโชว์บนเวที Coachella ปี 2023 ในฐานะ Headliners หลังจากที่สี่สาว Blackpink ได้มาโชว์คอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok ให้ชาว Blink หรือแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวเอเชียได้ร่วมร้องและเต้นสุดมันกัน ไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา และล่าสุดค่ะก็มีเรื่องราวน่ายินดีให้เหล่า Blink ได้กรี๊ดกันรัวๆอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา ตามเวลาท้องถิ่นในประเทศสหรัฐอเมริกา เทศกาลดนตรีชื่อดังของสหรัฐอเมริกา อย่าง Coachella ได้เปิดเผยรายชื่อศิลปินที่จะเข้าร่วมในงานปี 2023 อย่างเป็นทางการ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14-23 เมษายน ที่ Empire Polo Club แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งงานนี้ก็มีรายชื่อของสี่สาว Blackpink Lisa Jisoo Jennie และ Rose Bad Bunny และ Frank Ocean เป็นศิลปิน headline ในเทศกาลงานดนตรีในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำให้ Blackpink เป็นศิลปิน K-POP วงแรกในประวัติศาสตร์ ที่จะได้ขึ้นเวที Coachella ปี 2023 ในฐานะวง headline ค่ะ และภายหลังจากที่มีการประกาศออกมาในครั้งนี้ เหล่าแฟนคลับของวง Blackpink ก็ได้ร่วมแสดงความยินดีผ่าน #BlackPinkXCoachella จนแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วค่ะ ทั้งนี้วง Blackpink เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ต Coachella เมื่อปี 2019 และในปีนี้นับเป็นครั้งแรกของพวกเธอ ที่ได้เป็น headline ของงานในเทศกาลดนตรีระดับโลก เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีรัวๆกับความปังของสี่สาว Blackpink ที่จะมาแสดงความสามารถให้แฟนๆทั่วโลกได้ชมกันอีกครั้ง ในงานเทศกาลดนตรี Coachella ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสี่สาว Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?